สวัสดีครับ ชื่ออ้นนะครับ ธนเกียรติวัชรสุโภครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับ
อ๋อน้องอ้นรับบทเป็นอะไรคะ
รับบทเป็นตะวันครับ เป็น
character
character นะครับ เป็นคนที่แบบขี้เก๊กมากเลยครับ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับ ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ ฟังแต่แค่ความคิดของตัวเองเท่านั้นนะครับ ความคิดของตัวเองนี่คือ ที่หนึ่งครับ
มีความรู้สึกอย่างไรที่ได้เล่น หนังเรื่องนี้
มีความรู้สึกครับ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แต่ไปๆมาปุ๊บ รู้สึกว่าสามารถเข้ากับทุกคนในกองถ่ายได้ดี ก็รู้สึกสนุกไปกับ หนังเรื่องนี้ครับ
แล้ว ฝากอะไรสำหรับหนังเรื่องนี้บ้างคะ
ครับ ฝากนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นหนังเรื่องแรกของอ้นนะครับ ก็อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิค เพราะว่าขาดการ ฝึกและไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะครับ ก็ ครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ